มาเด้อพี่น้องมามากินต้มไก่นำกันครับมื้อนี้ ก็ พอดีเพิ่งต้มเสร็จนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เอิ้นพี่เอิ้นน้องคือเก่านะครับหาแนวใส่แรงมื้อนี้ก็ส่งสิว่าบุญอยู่คือกันนะครับ <laughs> อาจจะบ่ได้พากเลยครับมื้อนี้เสียงสดๆเรียวๆนะครับ ตามเจตนารมณ์ของพี่น้องทางบ้านนะครับที่ ขอมานะครับขอแบบสดๆเรียวๆว่าซั่นว่านี่จัดให้ตามคำขอแล้วครับนี่ครับ เลี้ยวคักปานยังครับน้ำขวดหนึ่งของข้าวกระติบหนึ่งกินต้มไก่ส่ำนี้แหละครับผู้เดียวนะครับ ชีวิตคนโสดก็จังซี่แหละครับ กินจังไดก็กินได้อยู่อยู่ง่ายๆกินง่ายๆแล้วก็ เว้าง่าย บ่ได้เว้ายาก <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ อ่า ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจเอากันละกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับให้ได้ มียอดวิวหลายๆกันละกันนะครับมียอดผู้ติดตามเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับ อย่างใดก็ฝากไว้นำในเด้อครับเด้อเพจบ่าวต่อไอ้บ่าวต่อพาเตยนะครับอีกเพจหนึ่งนะครับไอ้บ่าวต่อพาเตยแฟนเพจนะครับฝากไปติดตามให้นำในเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ได้นะครับเอาละสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับกินข้าวก่อนพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องครับผมบ๊ายบาย